ส่งงานนะคะ Ford Ranger นะคะ ก่อนตัว Next Gen นะคะ คันนี้มาเช้านะคะ ได้กลับช่วงค่ำเลยเพราะว่าทำทั้งคันนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลย หล่อไม่แพ้เจนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้ามีเพิ่มคิ้วล้อด้วยนะคะ คิ้วล้อทรงแรปเตอร์นะคะ ขนาด 6 นิ้วออกมาหน้าตาอย่างนี้เลย มาดูสเปคล้อยางกัน ล้อสเปค 20 กว้าง 10 นะคะ ET -18 ค่ะ ลาย Star 13 สีเงา milling นะคะ แต่งซุ้มเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวดูซุ้มกันก่อน มาซูมมาดูด้านในกัน ซุ้มด้านหลังนะคะ เก็บงานเรียบร้อยนะคะ ปิดแผ่นให้เรียบร้อย ด้านหน้าค่ะ ซุ้มด้านหน้า ตัดเก็บงานติดขอบเรียบร้อยนะคะทีนี้ ดูโช้ค โช้คเป็น Profender sub tank นะคะ ปรับได้ 8 ระดับนะคะ แล้วก็มีปีกนกปรับองศานะคะ ก็เป็นของ Profender เหมือนกันนะคะนี่วิธีปรับนะคะ ก็อย่างนี้เลย ยื่นมือเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนปรับปึ๊กแค่นี้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะดังแก๊กอย่างนี้เลยหมุนกลับก่อน โอเค ปรับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีเสริมลูกหมากกันโคลงด้วย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เป็นปรับ8ระดับเหมือนกันนะคะ ด้านหลังปรับง่ายเลยสำหรับใครที่แบบว่าเน้นบรรทุกบ่อยๆนี่ยิ่งดีเลยแค่หมุนมาปรับแค่นี้เลยเนี่ยค่ะหนูหมุนปรับเองยังได้เลย แค่นี้เลย กิ๊กแก๊กแค่นี้เลย ดูด้านหลังกัน นี่ค่ะใส่ล้อกว้าง 10 ยาง 33 ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใส่คิ้วเข้าไปมันก็จะเสมอรถเลย หล่อมาก คันนี้ยก2นะคะ เปลี่ยนล้อยางนะคะ เป็นล้อกว้าง 20ล้อ 20 นิ้วกว้าง 10 นะคะ แล้วก็ยก 2 นิ้วยาง 33 ออกมาหน้าตาแบบนี้นะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ 0909924716 แล้วก็ลูกค้าชอบถามเนาะว่าร้านอยู่ไหน ร้านอยู่ถนนร่มเกล้า 1 ลาดกระบังนะคะ ถ้าวิ่งมาจากเส้นมอเตอร์เวย์อะมองทางซ้ายมือมันจะเห็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนคืนก็เห็นนะ เพราะว่าเราเปิดไฟไว้โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ส่งลูกค้ากลับบ้านกันไปละสวัสดีค่ะ